TawanReview สวัสดีครับ วันนี้มาดูต่อเรื่องของ horn นะครับ เวลาที่เรามี horn มานะครับ ทวนนิดนึง horn อยู่ตรงไหนครับ horn อยู่ตรงนี้นี่ฝังไว้ตรงที่ aileron ซ้ายขวา นะครับ มันก็จะมาเชื่อมต่อกับตัว servo arm stopper ลวดคันชักแล้วก็ไปที่ horn นะครับ ลวดคันชักเนี่ย servo กับลวดคันชักเนี่ยมันก็จะโยกนะครับ แล้วก็จะไปดึงตัว horn ให้ขยับตัวนี้ aileron นะครับของเครื่องบิน นะครับ ตัวนี้เรียก aileron ตัวนี้เรียก elevator นะครับ มันก็จะดึง เห็นไหมให้เปิดปิด แล้วก็ rudder ตัวนี้ ถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับ ก็กลับไปดูเรื่องความรู้เบื้องต้นเครื่องบินบังคับวิทยุ EP 1 นะครับ อธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างเอาไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ rudder เอาละครับ ทีนี้ มาสู่สิ่งที่กำลังจะคุยวันนี้ก็คือว่า horn เนี่ยนะครับ เราควรจะเจาะรูให้มันใหญ่หรือเล็กดี ในการที่เราจะร้อยลวดคันชักเข้าไป ลอง ตอบสิครับ คิดว่ายังไง แน่นๆ ครับๆ หรือกำลังดีหรือว่าหลวมๆดีกว่ากัน ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก มาดูกันนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับจะทำเป็น รูที่เล็กๆครับๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ลวดคันชักเข้าไปเนี่ย จะใส่เข้าไปค่อนข้างยากนะครับ ออกแรงกด เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ อันที่สองนะครับทำเจาะรูไว้ให้ใหญ่ไหมฮะรูนี้จะใหญ่กว่า พอใส่เข้าไปเนี่ยใส่สบายเลย คล้องง่ายด้วย นะครับ ถอดง่ายใส่ง่าย แต่สิ่งที่ต่างกันคืออย่างนี้นะครับ สมมติกรณีเราเลือกรูใหญ่นะครับ เจาะรูให้ใหญ่เวลาใส่ใส่ง่าย แต่มันจะมีแกปของมันอยู่เห็นไหมฮะ เวลาที่เราโยกเนี่ย ตัวนี้นะครับ horn เนี่ยมันจะโยกไปโยกมาได้ เพราะว่ารูเนี่ยมันมีช่องว่าง จะเปรียบเสมือนง่ายๆคือสมมติถ้ารูเป็นประมาณนี้นะครับ ลวดคันชัก มีระยะอย่างนี้มันก็จะแกว่งไปแกว่งมาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรูฟิต มันจะติดอย่างนี้เลยนะครับ การที่แกว่งไปแกว่งมาได้เนี่ยมันก็จะส่งผลให้เวลาที่เราบินนะครับ ตัวนี้ แทนที่จะนิ่งเนี่ยมันจะกระพือกระพือแบบนี้ เคยเจอปัญหาไหมบินแล้วกระพือ เอ๊ะทำไมเครื่องบินมันกระพือบ้างข้างซ้ายบ้างข้างขวาบ้าง หรือมั่งตรงนี้บ้างหรือตรงนี้บ้าง เพราะเวลาเราเจอลมเนี่ยนะครับ servo มันจะดึงเอาไว้ให้ตรง แต่ตรงนี้พอมันมีระยะหลวมมันถึงกระพือได้ อันนั้นก็เป็นปัญหาว่าเราเจาะรูเนี้ย มันกว้างเกินไปมันไม่ฟิต แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้รูที่พอดีเป๊ะนะครับ หรือแน่นนิดนึงเนี่ย ใส่เข้าไปเนี่ยแน่นมากนะครับ พอแน่นมากเนี่ย มันจะไปตามกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ตัว servo ดึงเอาไว้อย่างนี้ มันจะไม่มีอาการขยับ ไม่ว่าลมจะตีตัวชิ้นเนี้ย ตียังไงมันก็จะนิ่งเป๊ะของมันอยู่นะครับ พอเราดึงขึ้นปุ๊บ ไอ้นี่กระเด้งขึ้นปั๊บเนี่ย มันจะตามเลย แล้วมันจะแม่นยำมากตามจังหวะที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นข้อสรุปก็คือ รูตรงนี้ควรจะ พอดีนะครับ แน่นนิดหน่อยได้ ให้มันพอโยกได้อย่างเงี้ยใช้ได้แล้วนะครับ แน่นดีกว่า เพราะว่ามันจะทำให้เราบินได้อย่างแม่นยำ หลักการนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับเครื่องบินทุกประเภทนะครับ ที่ต้องการความแม่นยำแล้วก็เที่ยงตรง เพราะฉะนั้นเราลองกลับไปดูนะครับว่าเวลาที่เราบินตัวนี้มันกระพือ หรือตรงไหนก็แล้วแต่ที่มี Horn ติดแล้วบินแล้วมันกระพือเล็กๆเนี่ยมันเพราะอะไร ไม่แน่บางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าตัวรูเล็กๆแค่นี้เราเจาะหลวมเกินไปก็ได้ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ